ชาวเมียนมาร่ำไห้ขอบคุณนายแพทย์ทวีศิลป์พูดให้กำลังใจท่ามกลางสถานการณ์โควิดจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะที่เริ่มต้นที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะตอนนี้ไวรัสแพร่กระจายเป็นวงกว้างนะคะซึ่งมีชาวไทยหลายคนค่ะที่เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็โจมตีชาวเมียนมาอย่างหนักเลยทีเดียวค่ะล่าสุดเนี่ยคุณหมอทวีศิลป์ได้ออกมาพูดให้กำลังใจชาวเมียนมานะคะซึ่งตอนนี้ก็มีชาวเมียนมาหลายคนที่ซึ้งใจนะคะหลายรายที่ถึงกับน้ำตาไหลขอบคุณคุณหมอทวีศิลป์ที่เข้าใจค่ะ จากกรณีการแพร่ระบาดระลอกใหม่ของเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะที่เริ่มระบาดมาตั้งแต่กรณีเจ้าของแพกุ้งที่ตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาครผู้ป่วยเนี่ยยืนยันแล้วก็จากการตรวจสอบก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อที่จังหวัดสมุทรสาครนับพันคนส่วนใหญ่เป็นชาวต่างด้าวนะคะแล้วก็มีประวัติเดินทางไปยังตลาดดังกล่าวด้วยซึ่งในโลกออนไลน์มีกระแสบางส่วนได้เข้ามาต่อว่าแรงงานเมียนมาที่ลักลอบเข้าเมืองมาอย่างผิดกฎหมายค่ะ เหตุการณ์ดังกล่าวนะคะทำให้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างมีการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสเพิ่มสูงขึ้นนะคะแล้วก็รวมถึงมีการเลิกจ้างแรงงานเมียนมาแน่นอนว่าส่งผลกระทบทางจิตใจและความเป็นอยู่เป็นอย่างมากเลยทีเดียว ล่าสุดค่ะนายแพทย์ทวีศิลป์วิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้พูดให้กำลังใจแรงงานชาวเมียนมาที่เข้ามาทำงานในไทยโดยกล่าวว่าคนเมียนมาที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยตอนนี้ขอให้พี่น้องชาวไทยมองเขาว่าเขาเป็นคนมาร่วมชะตากรรมกับเราในฐานะที่เข้ามาใช้แรงงานเขามาเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเรา เนื่องจากเราต้องใช้พึ่งแรงงานของพวกเขา เพราะคนไทยเองไม่ทำงานด้านที่พวกเขาทำมากันเป็นหมื่นคนเป็นแสนคนนะคะ แต่ณวันนี้เนี่ยเราเป็นญาติกันเป็นพี่น้องกัน ในเมื่อพวกเขาเจ็บไข้ได้ป่วย เกิดเหตุนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ขอความเข้าใจจากพี่น้องประชาชนชาวไทยนะคะ ได้ดูแลซึ่งกันและกัน ยามเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเราดูแลเขาเขาก็จะได้ใจนะคะ และได้คนมาทำงานในส่วนที่เราหายไป เขากับเราจะได้อยู่เป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันต่อไปค่ะ ยังไงก็ฝากความรู้สึกดีๆนี้เผื่อแผ่ไปถึงทุกคน จากการให้กำลังใจของคุณหมอทวีศิลป์นะคะ ก็มีชาวเมียนมาจำนวนมากเลยได้ออกมาขอบคุณค่ะ บางรายนะคะถึงกับหลั่งน้ำตากันเลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณที่เข้าใจแล้วก็ให้พื้นที่ยืนในสังคม ซึ่งก็มีคนไทยจำนวนมากเนี่ยเข้าไปส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามค่ะ โดยส่วนมากแล้วนะคะ ชาวเมียนมาก็ได้เข้ามาดูเอ็ดคลิปในแอปพลิเคชัน TikTok นะคะ เป็นการ แสดงความขอบคุณนั่นเอง
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ